ก็เป็นขบวน export เส้นมาบตาพุดท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็น product ของ ผงพลาสติก PTA ของกลุ่มอินโดรามาเวนเจอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงโควิด และช่วงวิกฤตตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ขาดนะฮะแล้วก็ราคาค่า freight นี่สูง ในวันนี้เราก็เลย กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะ มี volume เยอะสำหรับ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นงาน export ของกลุ่มอินโดรามานะครับ แล้วก็จะมีของกลุ่มปตทซึ่ง หลังจากนี้เราก็จะได้คุยเรื่อง volume ของกลุ่มปตทร่วมกับอินโดรามาซึ่งจะไป ยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
ในฐานะ
ในนิคมมาบตาพุดเราเนี่ยส่วนหนึ่งจะใช้รถเทรลเลอร์ลาก คอนเทนเนอร์ไปยังท่าเรือแหลมฉบัง นิคมมาบตาพุดไปท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตอนช่วงนี้คือวิกฤตที่ทำให้ ซอยต่างๆ ซึ่งรถเทรลเลอร์ได้วิ่งอ่ะ มีปัญหาคือชาวบ้านเดือดร้อน เพราะว่าเป็นรถหนัก เราวิ่งวันหนึ่งก็ต้องมีถึง หลายพันเที่ยวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปเราจะ shift mode ขึ้นมาในรางนะครับ ก็คือจะท้องถนนนะจะดีขึ้น ท้องถนนควรจะเป็น ท้องถนนที่เป็นรถท่องเที่ยวที่มาระยองฮะไม่ควรเป็นรถเทรลเลอร์ที่วิ่งตามหมู่บ้านและก็ตามท้องถนนซึ่งมันหนึ่งอุบัติเหตุสองก็ถนนเสียหายเยอะนะฮะ งบของประเทศก็เยอะตามด้วยนะและช่วงหนึ่งที่เรา มั่นใจก็คือช่วงนี้ก็คือน้ำมันเนี่ยแพง นะครับ ซึ่งน้ำมันแพงเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่า พอน้ำมันแพงเราขึ้นเทรลเลอร์ไอ้โทษทีเราขึ้นรถไฟเนี่ยครั้งหนึ่ง60ตู้สั้น ซึ่งไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์ถึง 60 คัน เราจะลดไปเที่ยวละ 60 คันนะฮะ วันหนึ่งได้3เที่ยวแล้วก็180 คัน ซึ่งรถเทรลเลอร์จะเบาบางลงในระหว่างที่ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ของมาบตาพุดเรา
เราร่วมงานกับก้าวเจริญเทรนนะ มาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว ในเรื่องของ domestic ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำ export ร่วมกับเขาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็เราเห็นว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการรับใช้สังคม ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ไปเลยเดี๋ยวให้เดติดป้าย